สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT Share นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องง่ายๆ แต่มีประโยชน์มหาศาลกันครับ นั่นก็คือเรื่องของการ สร้างแบบสอบถามออนไลน์ด้วย Google Form นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็เวลามีกิจกรรมต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมกีฬาสี หรือแม้กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเนี่ยหลังจากที่จัดกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการประเมินนะครับ และส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มักจะใช้การประเมินโดยการประเมินลงกระดาษนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะนำเสนอนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะครับ แล้วก็นำแบบสอบถามออนไลน์เนี่ยไปใช้นะครับในการที่จะเก็บข้อมูลต่างๆ หรือสำรวจข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าโรงเรียนของทุกท่านเนี่ยมีความพร้อมนะครับ ความพร้อมในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ 100% นะครับ อาจจะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ อาจจะลองใช้แบบสอบถามแบบออนไลน์ด้วยนะครับ ใช้แบบสอบถามแบบธรรมดาด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดดีเลยเนี่ยนะครับ มีความพร้อมมากเนี่ยก็อยากที่จะลองนะครับ แนะนำให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองใช้แบบสอบถามแบบออนไลน์ดูนะครับ ทำไมต้องใช้แบบสอบถามแบบออนไลน์ครับ 1 เลย มันประหยัดกระดาษนะครับ 2 มันประหยัดเวลาในการที่เราจะมา ประมวลผลนะครับ หรือว่ามาสรุปผลคะแนนต่างๆที่ได้จากการประเมินนะครับ และ3นะครับ มันสามารถที่จะแชร์นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยให้กับ คณะครูหรือว่าผู้บริหารได้ดูแบบ รวดเร็วนะครับ โดยที่จะส่งไปตามช่องทางต่างๆ อาจจะเป็น LINE Group นะครับ Facebook หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ยอดเยี่ยมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการสร้างกันแบบง่ายๆเลยดีกว่า แล้วตอนท้ายเนี่ยผมก็จะมีการประยุกต์นะครับนำแบบสอบถามออนไลน์เนี่ยไปแปลงเป็น QR code ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปแปะตามจุดต่างๆ แล้วก็ให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยสแกนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็เข้ามาที่ฟอร์มนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็เข้ามาที่ Google Drive นะครับ แล้วก็ได้สร้างโฟลเดอร์เอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมจะกดคลิกขวานะครับ แล้วกดเพิ่มเติม แล้วกดไปที่คำว่า Google Form นะครับ นะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะได้ฟอร์มเปล่าๆขึ้นมาเอาหนึ่งนะครับ ได้ฟอร์มเปล่าๆขึ้นมา1อันนะครับ ผมขออนุญาตนำข้อความที่ผมได้เตรียมไว้นะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word มาวางเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบสอบถามออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับความพึงพอใจ กิจกรรมกีฬาสีภายในนะครับ ประจำปีการศึกษา 2562 นะครับโอเคนะครับถ้าเกิดชื่อฟอร์มเราไม่ได้พิมพ์เนี่ยมันจะเอาชื่อหัวข้อมาเป็นชื่อฟอร์มนะครับแต่มันจะยาวมากนะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ใหม่กันแล้วกันนะครับแบบสอบถาม กีฬาสี62นะครับ โอเคคำอธิบายฟอร์มถ้ามีนะครับก็ทำการคัดลอกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับอยากให้ทุกท่านได้เตรียมข้อมูลไว้ในโปรแกรม Microsoft Word ซะก่อนนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ ต่อไปนะครับผมจะยังไม่สร้างนะครับ ฟอร์มในการเก็บข้อมูลนะครับในการเก็บชื่อเก็บเพศหรือว่าเก็บอายุ ผมจะทำการ เพิ่มชื่อและรายละเอียดก่อนนะครับในส่วนของตัว T 2 ตัวตรงนี้นะครับแล้วทำการขยับขึ้นด้านบนนะครับการขยับเนี่ยก็กดตรงรูปนะครับ กดตรงที่จุด6จุดตรงนี้นะครับแล้วขยับขึ้นไปตรงนี้ ผมก็จะเริ่มนะครับตรงนี้เป็นตอนที่1นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มสร้างข้อคำถามละนะครับ คำถามข้อที่1นะครับเป็นเกี่ยวกับเพศนะครับ อันนี้มีเพศชายนะครับมันบอกว่าข้อเสนอแนะนะครับเลือกเลยไหมนะครับเพศหญิงตรงนี้นะครับมันก็เพิ่มขึ้นมาให้เลยนะครับ เมื่อเราสร้างตรงนี้เสร็จแล้วอีกอันนึงที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือต้องติ๊กในส่วนของจำเป็นเอาไว้นะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยจะข้ามไม่ได้นะครับผม ต่อไปมาดูข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการเพิ่มใหม่โดยการกดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคือเพิ่มคำถาม หรือเราจะกดในการทำสำเนาก็ได้นะครับในที่นี้ผมขออนุญาตเลือกเป็นทำสำเนานะครับ ต่อไปตรงนี้เป็นอายุนะครับ อายุก็มีต่ำกว่า15ปีนะครับขออนุญาตคัดลอกมาก็ได้นะครับผม ตรงนี้ต่ำกว่า15ปีนะครับ15ปี ขึ้นไปนะครับ ใช่ไหมนะครับไม่ใช่ละนะครับ แป๊บเดียวก็ลืมนะครับ โอเคและอันสุดท้ายนะครับก็คือ35ปีขึ้นไปนะครับในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับถ้าเกิดทุกท่านอยากเก็บข้อมูล ที่มันมากกว่านี้เนี่ยทุกท่านก็สามารถที่จะเพิ่มตัวเลือกอื่นๆเข้าไปได้นะครับ โอเคตรงนี้นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็อันนี้จำเป็นอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตทำสำเนาเพิ่มอีกอันนึงนะครับเป็นข้อที่3ก็คือ สถานภาพนะครับของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ โอเคสถานภาพนะครับ อาจจะเป็นนะครับครูนะครับ อาจจะเป็น นักเรียนนะครับอาจจะเป็นผู้ปกครองนะครับ หรือถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็จะเพิ่มตัวเลือกนะครับโดยการกดที่คำว่าเพิ่มอื่นๆนะครับโอเคตอนนี้เราได้นะครับ ฟอร์มในการเก็บข้อมูลมีเพศอายุและก็สถานภาพผมขออนุญาตกด Preview นะครับโดยการกดแสดงตัวอย่างที่รูปดวงตาตรงนี้นะครับ โอเคได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างส่วนที่สำคัญนะครับนั่นก็คือตอนที่2นะครับก็คือในส่วนของ แบบสอบถามของเรานั่นเองนะครับที่เป็น rating scale นะครับ5 4 3 2 1นะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะเพิ่มเหมือนเดิมครับเพิ่มชื่อและรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นตอนที่2นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดเพิ่มข้อคำถาม ตรงนี้นะครับเราจะเลือกเป็นตารางตัวเลือกหลายข้อนะครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ คำถามของเราก็คือนะครับเกี่ยวกับ สถานที่นะครับ นี่นะครับสถานที่และการอำนวยความสะดวก ตรงนี้เริ่มต้นจากความเหมาะสมนะครับของวันเวลานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันที่2นะครับเพิ่มนะครับข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับขออนุญาตเมื่อกี้ผม copy แล้วมัน มีการ ข้อมูลซ้ำกันนะครับมันฉลาดมากเลยนะครับถ้าเกิดข้อมูลซ้ำกันเนี่ยมันจะไม่อนุญาตให้เพิ่มนะครับ นี่นะครับ อันที่4และอันที่5ตรงนี้นะครับ ในส่วนของแถวเมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะลืมไม่ได้เลยนะครับในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้นะครับในส่วนของคอลัมน์ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นจาก น้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ น้อยนะครับ เวลาเราสร้างนะครับเราได้ต้นแบบมาอันนึงแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ทำการทำสำเนาได้นะครับในกรณีที่ รูปแบบของข้อคำถามเนี่ย เหมือนกันนะครับอย่างเช่นผมมีอันที่เหมือนกันเนี่ยผมก็แทนที่จะสร้างใหม่นะครับผมก็ ทำสำเนาเลยนะครับขออนุญาต กด preview นะครับที่รูปดวงตานะครับได้แบบไหนเอ่ยนะครับ นี่เลยนะครับได้มาเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็ยังเหลือในส่วนของตอนที่2นะครับในข้อที่2อีกนะครับเราก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ลืมไม่ได้อีกอันนึงก็คือต้องมีคำตอบทุกแถวนะครับอย่าลืมติ๊กเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตทำสำเนาเลยนะครับปึ๊บแบบนี้นะ แล้วก็ทำการคัดลอกมานะครับต่อไปเป็นในส่วนของกิจกรรมการแข่งขันและการตัดสินของกรรมการนะครับ ขออนุญาตคัดลอกมาเลยข้อที่6นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเวลาเราคัดลอกแล้วนะครับในส่วนที่มันเป็นเหมือนเดิมเนี่ยในคอลัมน์เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ ลดระยะเวลาในการทำด้วยนะ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมปึ๊บนะครับ แล้วก็ข้อที่9นะครับและข้อที่ 10 นะครับโอเคขออนุญาตกด preview ดูนะครับ ได้แบบไหนเอ่ยนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่นะ ยังเหลืออันนึงครับก็คือในส่วนสุดท้ายนะครับผมจะกดเพิ่มข้อคำถามนะครับอันนี้เราจะเลือกเป็นแบบย่อหน้านะครับนั่นก็คือในส่วนของ ข้อเสนอแนะนะครับหรือว่าข้อคิดเห็นนั่นเองนะครับตรงนี้ ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะนะครับ ก็เปิดตรงนี้ไปด้วยนะครับขออนุญาตกด F5 กลับมาดูที่นี่ นี่นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ แบบสอบถามออนไลน์นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตตกแต่งมันสักนิดนึงนะครับกดที่รูปจานสีนะปรับแต่งธีมนะครับเลือกรูปภาพนะครับ มันมีให้เลือกหลายอันเลยนะครับในส่วนของงานและโรงเรียนผมก็จะลองเลือกเป็นอันนี้นะครับเป็นคนที่ชูดบาสอยู่ตรงนี้ หรือใครจะ import รูปนะครับนำเข้ารูปมาก็ได้นะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเวลาเราจะนำฟอร์มไปใช้นะครับเราจะทำอย่างไรนะครับผมจะแนะเทคนิคง่ายๆนะครับนั่นก็คือเราจะเข้าเว็บย่อลิงก์นะครับอย่างเช่น gg.gg ตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะกดไปที่ ปุ่มคำว่าส่งนะครับ แล้วเราก็จะกดไปที่ ตรงนี้นะครับในส่วนของรูปโซ่นะครับแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ที่มันยาวๆตรงนี้มานะครับทำการนำไปย่อนะครับใครจะกำหนดชื่อลิงก์ในการ customize ลิงก์เองตรงนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นผมกดว่า SPORT นะครับ TDS นะครับ Sport TEAChdent Share นะครับแล้วก็กด Shorten URL นะครับ เราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับเราก็จะทำการคัดลอกตรงนี้นะครับมาใส่ตรงนี้นะ ปึ๊บนะครับได้ลิงก์มาเท่านั้นไม่พอนะครับในยุคนี้เราต้อง QR code นะครับผมก็จะกดไปที่ QR code for this link นะกดตรงนี้เลยนะครับ แล้วทำการ copy image มานะครับนำมาวางตรงนี้ปึ๊บนะครับ ขออนุญาตขยายใหญ่สักนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับหรือใครจะใช้เว็บไซต์อื่นๆในการสร้าง QR code ก็ได้อาจจะอยากแทรกรูปนะครับใส่ สีใส่อะไรให้มันสวยงามนะครับแต่ผมขออนุญาตเป็นพื้นฐานแบบนี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเรานำไปใช้นะครับเราก็จะ นำลิงก์นี้นะครับไปแปะตามจุดต่างๆนะครับ หรือว่านำกระดาษแผ่นนี้ไปแปะตามจุดต่างๆแล้วก็ให้ผู้ที่ เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยทำแบบสอบถามนะครับผมจะลองทำนะครับเป็นเพศชาย อายุนะครับตรงนี้นะครับเป็นครูนะครับ สมมุติผมลองทำนะครับ โอเคตรงนี้นะครับมันเตือนว่าต้องมี คำตอบในทุกแถวนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ ขออนุญาตสมมติผมพิมพ์คำว่า ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็กดส่งนะครับปึ๊บ นะครับทีนี้นะครับในส่วนของคนที่เป็นคนสร้างแบบสอบถามเนี่ยก็จะกลับมาดูผลลัพธ์ตรงนี้นะครับการตอบกลับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับมีเพศชายตอบเข้ามากี่คนอายุที่เข้ามาเฉลี่ยเนี่ยเป็นคนอายุเท่าไหร่นะครับสถานภาพเป็นใครบ้างนะครับเราก็จะเห็นค่าของแบบสอบถามตรงนี้ด้วยนะครับว่าเฮ้ย ความเหมาะสมเนี่ยนะครับเขาให้คะแนนเท่าไหร่5 4 3 2 1หรือมีข้อเสนอแนะอะไรในการที่จะใช้ในการปรับปรุงกิจกรรมในครั้งต่อๆไปบ้างนะครับ โอเคครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการนำไปใช้ในการสร้างแบบสอบถามออนไลน์กับกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะครับเพื่อช่วยลดกระดาษและ ลดระยะเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมินผลได้อย่างรวดเร็วเหมาะกับในยุค 4.0 นี้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับแบ่งปันให้เพื่อนหรือเรียนรู้แล้วนำไปสอนครูในโรงเรียนนะครับนำไปแนะนำเพื่อนๆครูโรงเรียนอื่นด้วยก็จะเป็นการที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งปันความรู้และได้ทำความดีด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง TEACHDENT Share ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ